แล้วเซเว่นน้องเมย์มีโควิดหมดปะ
ไม่มีก็เนี่ยแหละปัญหา ในสัปดาห์หน้า
รอ
นี่มันจะซื้อมาบ้างเหมือนกันโควิดมดอะ แม่งมดหวานแม่งไอ้เหี้ยนอกจากจะไปช่วยจ่ายตังค์แล้วจะกินฟรีอีก
เดี๋ยวพี่หาให้ รอแป๊บนึงอ่ะ
เอ้าเฮ้ยกูเพิ่งโดดลงมาไอ้สัส
Starboard กับ larboard มันต่างกันยังไงพี่
ขอ
Starboard มันจะหมุนขวา larboard มันจะหมุนซ้าย ของมันนะ
มันไม่มีผลกับคนที่แยกซ้ายขวาไม่ออกพี่
แข็ง
นี
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมือ
่ครับ
ชิวทะ เราต้องกด W ย้ำๆหรือว่าเราต้องกดค้างไว้ตอนที่เราติดฐานะ
ถึงไหนแล้ว
ย้ำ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 
อ๋อ
พี่ไปติดภาคเวอร์พี่กด WASD WASD รัวๆ
เหมือนกัน
ออกรู้กด W A D W A D
มีค่าเท่ากันแต่แค่ติด
อีก
เฮ้ยเฮ้ย ที่ผ่านแล้ว
อีอ่ะ
กูขี่ม้าอยู่ไอ้เหี้ย
แข็ง
อุ้ย
ไอ้สัส
ลาก่อนน้อง
แย่ละ อุ้ยอุ้ย อุ้ย โอเคอนิเมะโมเมนต์อยู่
เฮ้ยตอนมางงแงออฟเซตได้นะ แต่ใครจะกล้าออฟเซตก็แล้วแต่เลยนะทุกคน
แล้วผมออฟเฟสเอง ไม่เป็นไรนี่มัน quest เฉย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่นี่ทำไมก็
เออ
ไอ้เหี้ยไม่อะพี่
<laughs> มาจากไหนวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
อย่าทับถึงอนิเมะโมเมนต์นี่แหละ
มันดูดมันดูด
อยู่ๆก็เข้ามา
ไอ้เหี้ย
ตัว
อย่า
มันปิดไอ้ มันปิด power cat ใช่ไหม กูโดน damage อีกแล้ว
ไอ้เหี้ย อยู่หลังกูได้แท้
กูอยู่หลังแท้
เฮ้ยมันเป็นใครวะเป็นกูไอ้เหี้ยอ๋อพี่ตัวเรียกพี่ตัวเรียกผมเนี่ย
ขอไปดิน
ไอ้เหี้ยเอาไอ้ไอ้สัส
อุ้ยโอ้โห
เฮ้ยน้อง
พุ่ง
ว้ายเชี่ยกูหลบไม่ทันแล้ว
อุ้ย โอ้
เฮ้ยระเบิด3 ลูกแล้วพี่แรงเลย
เฮ้ยมันออก
เนี่ยพี่เวมึงออฟเซตดิน้องจังหวะนี้แหละ
อุ้ยดีวายเบจิงขอบคุณนะ
กูเอาเองน้อง เฮ้ย
ออฟเฟสดิ
ไม่ได้ไม่ได้
กูโปรยกูโปรยกูโปรย
โอ้จบไปนี้กูไปเติมยากัน ป่วยเยอะแล้วเกิน ไปเองไปเองไปเอง
บอกพี่ว่าพี่ตัวจะเดินออกไป
โอ้สัตว์เลย กูไม่รู้กูจะหลบตรงไหนเลยเมื่อกี้
เฮ้ย
กูตาย ไม่ตายว่ะ
อืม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 
กูโดนยับยับเลย
โอ้
มีผงไหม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 
ก็น้องกูตายเลย
เอาเอา เอาเอาเอาอะไรหมดแล้วนะ
ไอ้ชี้
กำลังจะเป็ดกูกำลังจะโปรยเลยเมื่อกี้
ตอนนี้มันวุ่นวายเกินไปน้องไอ้เหี้ย
โห อะไรวะเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้มันมาถึงมันมากระยาตูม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 จะหากันหมด
แปลก
เย้ยน้อง โอ้ยถึงกับต้องกินยาเลยอะ เมื่อกี้คือแบบว่า กดแบ็คเก็นไนท์เลยอะเลยไม่น่าหมดอะ
ๆเฮ้ยพี่นินแผลตรงหัวไปไหนอะ
ผมไม่ได้จอดีพี่ผมจอที่หลังอย่างเดียวว่า
โอ้ยจอดหน้าด้วยมันจะได้เกาะ
โอ้ เป็นไหมนี่เป็นไหมนี่พี่ตัวว่าไงอะเป็นไหมนี่แบบเนี้ย
โอ
กู้โดนแล้วกูโดนแล้วกูโดน
น้อง
complain แล้ว
แบบนี้นี่ไม่เป็นนะ
กาแฟทั้งตัว
น้องจอดหน้าด้วย
<laughs> โดนแล้วน้อง
โอ้ย มัสตาร์ดสบอมระบุมบัม
อยู่ที่พี่
อมอน
ยอดไปเลยน้อง
อีแก
สตาร์บอร์ดฝั่งพี่
โอ้ยหมด
เฮ้ยโดนหมัดต่อยกลางอากาศน้องไม่เทนะอย่างนี้
โอ้ยหมัดใครวะเนี่ย
เฮ้ยผมไม่เกี่ยวนะหมัดผมระเบิดไปแล้วนะ
น้องพื้นฐานมอนฮันน้อง หลังส้มขาขาวหน้าแดงเนี่ย
พี่มันรู้จริงมา
เฮ้ยแข็งแข็ง อ้าวคุยเหรอ
โดนนั่นน่ะ
เอาเลย เออ โปย
เฮ้ยกูเออ กูพังมันไม่ได้เหรอถ้ามันแข่งอย่างเงี้ย
เออต้องใช้ cleansing ต้องใช้ไอ้ clean
อ๋อเหรอ
เออ
อุ้ยแย่ละ
ปีเตอร์
cleanser cleansing มันล้างหน้าเออ ขอบคุณครับน้องเมย์ มันจังหวะชุลมุนน่ะอ้าว
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ชี้ยิงกูเหรอ
โอ้กูต้องปีนไปลำบากลำบน
หมูอย่าไปโลอยู่ด้วยละครับไอ้เหี้ยหยุดยิงกูสักที
เนี่ยละ
โอ้ยหยุดหยุดหยุดที
ใช่
แพ้ต้องขาข้างไหนก็ได้
ไอ้หยุดขยับที
โอ้ยคือเข้าไปตีไม่ได้ติดไฟ
อ้อมมาอ้อมมาอ้อมมา
เมื่อกี้มันมีเลเซอร์ยักษ์อยู่ขวางอยู่
เฮ้ยสตาร์บอร์ด โอ้
โอ้ ไอ้เหี้ยกูกับพี่ตัวโดนที่เดียวกันเลยสัตว์เมื่อกี้
โอ้ย กินแป๊บกินแป๊บรอดรอดรอดไม่ต้องห่วง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเออ
โอนออฟเซ็ตไอ้สัตว์
เฮ้ยสวยพี่เบ้ง
ไม่เตะกูใส่ ดงไฟไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
แม่งเอ้ยน้องกูเล่น skill อยู่
เฮ้ย มาเตอร์เบง
มันทำอะไรอ่ะ
มันเล็งมาเตอร์เบง เจ็บ
โกรธ ออฟเซ็ตทีเดียวโกรธไอ้สัตว์
โกรธกูละอันนี้โกรธกูละ
เฮ้ยอย่านะอย่านะ โอเค
เฮ้ยลาบอด ยุยระวัง
เฮ้ย ไปเติมยาแป๊บโอ้ย
อันนี้เริ่มมีหนทางเริ่มมีหนทางแล้ว
สบาย
สบายสบาย
คิวอยู่เลย
โอ้ย เกือบไปแล้วกู
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยกูรับลูกหนึ่งไอ้ที่ พี่ผมกดให้
รอดรอดไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงรอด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 
ไอ้เหี้ยกูใส่พี่
ขอบคุณครับ
เฮ้ยอันนี้ไม่รอด รอดแล้ว รอดแล้ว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 
เฮ้ยมันพุ่ง
เชี่ยกูไล่เลยกูไล่เลย
มีซิเย่ โดนกู
โอ้ย เหี้ยกูอยู่ในไฟนรกไอ้สัตว์
เอ้าเดี๋ยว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 
เฮ้ยมาเลย
พอไหมอ่ะสองอัน
ทำไมเมื่อกี้มันโดนหินแล้วมันไม่แบบไม่ชะงักอะไรวะ
มันก็มีบ้าง โอ้ไฟ
อุ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยโดน nerf โอ้
โอ้กูเพิ่งฟูชาร์จไปเนาะไอ้สัตว์
เฮ้ยสตาร์บอร์ด
เหี้ยละ โอ้ยยังรอดอยู่ รอดก็เหี้ยละมันซ้ำมันซ้ำศพ
ฮะ กูโดนอะไรอ่ะ
ซ้ำศพ
เฮ้ยเดี๋ยวใต้แท็กโอเค
ไปแล้วน้อง
เอา
<laughs> ตุ๊บโต
ไม่โดนแมงกีนูนช็อต
อันนี้เราจะเอาจริงแล้วใช่ไหมผมนั่งตัวตรงแล้ว
อ้าว เฟสแรกน้องจุ้ยเริ่มพัฒนาแล้วแบบว่า ไม่มีตะกุกตะกักแล้วว่ะ
เริ่มชินแล้วไง
เออ ชินละ น้องจุ้ยแม่งสุดยอด กูแน่นอน อ้าว จุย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 
โอ้ยไอ้เหี้ยแล้วทำไมมัน
มึงบอกแล้ว แล้วใครวะ
ไม่มีการขยับยึกนึงอ่ะ เออ
อ๋อ เฮ้ย โอ้โหไฟ หลังแอนเลย คือตะเกีย ถ้าพี่ไม่ได้โชโกโบะพี่รอดละ กูตกใจไง
ไม่จะไม่น่าหมดน้อง โอ้โหเชี่ย
ผมมา
สตันผมสตันน้อง เฮ้ยโดนยิงซ้ำไม่เสร็จ
เฮ้ยแข็ง
แย่ละ ไม่โอ้
Easy
เชี่ย เหี้ยตายไปต้นทอด ปกติมันตายได้กี่ครั้งพี่
3 ครั้งแต่ว่า ครั้งแรกของพี่พี่ซัดไปแล้วไง
อ๋อ
ครั้งแรกมันโดน ประกัดแมวไปแล้วสตาร์บอร์ด
อุ้ยอุ้ยล้มสายไฟล้มสายไฟล้มสายไฟว้า
โอ้ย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 อ้าวกู
ครับผม
เฮ้ย
พี่นิน
น้องไอ้เชี่ยนี้เลยเหรอ
จิ้ม แปลกๆละ โอ้ยน้อง โอ้ยน้อง โอ้ย โอ้โหเดินวิ่งติดเฉย
ทำไมรอบนี้มึงแปลกๆอ่ะรอบนี้มึงไม่อยู่นิ่งเลย
ว้า
พี่ตัว
จ๋า
ผมจะเอาดาบลงก็ไม่กล้าเอาลงไงกลัวมันหลุดมา
เฮ้ยมันโมโหนะ
คือน้องจังหวะนี้แหละ
I got this.
เฮ้ย
โอ้
โอ้ปอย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 โอ้
ไป
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ MRV
หนึ่ง
สอง
โอ้ อ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ ไปกันหมดเลย ครบ ครบ ไปกันให้หมดใช้ให้หมด
กูไม่เห็นอะไรทั้งนั้น